ว้าวรู้แล้ว
อะไร
รู้แล้ว
อะไร
เป็นบทก่อนเป็นบทก่อน นักเรียนค่ะ
นักเรียนพลังกิฟต์ไหมซีรีส์ไทย
เต้ดอ
ทนายความ ทนายความ ทนายความ
มันมีอะไร
มันเนียนมาก มันเป็น มันไม่มีพลังพิเศษป่ะ มันเป็นแค่มือ แล้วพอพอตอนที่พี่เขาตอบนะคือบอกว่าเออ มันพลังพิเศษหมดเลยนะ ผมบอกฮะ
แขนแขน
โอเคขอต้อนรับนะคะทีมนักแสดงจากค่อยๆรักค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแมนนะครับ รับบทเป็นคุณเจ๋งครับ ก็เป็นเจ้านายสุดเฮียบครับผม
สวัสดีครับ ผมเบนนะครับ รับบทเป็นพัทนะครับ ก็เป็นเด็กจบใหม่ครับผม
แค่นั้นเลย เขาเฮียบแล้วเราเป็นไงอ่ะ
สดใสครับ สดใส
สวัสดีครับอาภูมิพัฒน์ครับรับบทเป็นพุทธครับผม ก็เป็นดารานักแสดงในเรื่อง
เฮ้ยไม่พูดถึงบทเราหน่อยเหรอ
เนี่ยแหละบท
รับบทเป็นตัวเอง
ไม่แต่แบบเรื่องแบบความสัมพันธ์อะไรไม่พูด
เอ้ยรอติดตามรอติดตามว่า
สวัสดีครับชื่อฮิมครับผมรับบทเป็นคนดีฮะชื่อเปรมครับที่สุดในเรื่องเลย
สวัสดีค่ะ น้องมอสนะคะ รับบทเป็นสาวใช้ในออฟฟิศ
โอ้ย แย่งหนูอ่ะ
เป็นแม่บ้านเฮ็ดงานอยู่นี่มา สิบสี่ ปีแล้ว
สวัสดีค่ะบีเบลเลอร์ค่ะ รับบทเป็นต้นไม้ค่ะ
เป็นต้นไม้ประดับ
เป็นต้นอะไร เป็นต้นอะไรครับ
มักกะลีผลค่ะ เราเป็นต้นเมกอินมาจากป่าหิมพานต์เลย มายังบริษัท
เรื่องมันราวมากนะเอาก็คือแบบติดตามได้ยังไงสำหรับซีรีส์
ก็ติดตามได้ทางช่องวันครับ ทุกวันอังคารห้าทุ่มตรงนะครับผม แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ทาง V วี ที วี ครับ
ใน วี ที วี ก็มีเวอร์ชัน uncut ด้วยนะครับผมก็ได้ดูแบบเต็มอิ่มแน่นอน
สวัสดีครับ ผมชื่อพัด เด็กจบใหม่ไฟแรงที่ฝันอยากทำงานในบริษัทดี
เอกสารการประชุมพี่เมื่อไหร่จะได้
ไฟล์ที่พี่ขอวันนี้ได้หรือยัง
ลงไปเอาเฉาก๊วยให้พี่หน่อยสิจ๊ะ ไม่เยอะหรอก
ขอโทษนะครับ ให้ผม
ๆ ให้ผมเลี้ยงกาแฟเป็นการขอโทษได้ไหมครับ
คุณทำงานอยู่ digital marketing เหรอครับ
คนในแผนกอะกลัวเมเนคนนี้มากเลยครับ
ชื่อเจ๋งแต่นิสัยเฮงซวย
ชอบจิกเป็นไก่
ไม่มีความเป็นมนุษย์แต่สั่งสั่งสั่งอย่างขี้มูก
คุณเจ๋งเมเนคนใหม่เขารอพบเธออยู่
เจอกันอีกแล้วนะครับ ถ้าก่อนหน้านี้ผมได้พูดหรือทำอะไรให้ใครไม่สบายใจ ผมขอโทษนะครับ มีคนบอกผมมาว่าความสัมพันธ์ในทีมที่ดีจะทำให้พวกเราเนี่ยทำงานกันราบรื่น จากสีขาวเปลี่ยนเป็นให้เหมือนสไลด์อันแรก สไลด์เนี้ยผมชอบนะครับ เข้าไปนอนที่ห้องบนเตียงกับผมก็ได้นะครับ จะได้สบายๆ
พัด
Influencer Marketing มีแนวโน้มคุณพัดนี่เขาเป็นเลขาคนเจ๋งอะครับ
นี่ พี่พุทธอะชอบแกล้งตลอดเลย
น้องมีแฟนแล้วหรือยังครับเนี่ย
ผมนี่อิจฉาคนเจ๋งจังเลย ไม่เห็นท้องฟ้าสวยๆแบบนี้ทุกวันเลยอะ
แต่วันนี้สวยที่สุดเลยนะ เพราะว่ามีพัดอยู่ตรงนี้ไง
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้นะ
ครับ StepByStep นะ
นี่โอเคก็คือฝากเรื่องค่อยๆรักด้วยหรือว่าใครที่แบบเป็นแฟนคลับหรือเคยดูอยู่แล้วก็คือมาคอมเมนต์ได้
ครับ
ว่าเป็นยังไงอ่ะแน่นอนวันนี้นักแสดงค่อยๆรักมา เราต้องมาทำ challenge กันแน่นอน ปกติเราเป็นคนแบบชอบเล่นเกมชอบทำ challenge ไหมสามคน
ก็ก็ได้อยู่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 
ก็ได้อยู่ครับ
ก็ได้อยู่เหมือนกันครับ
เอาละ
ไอเนี้ยถ่อมกันหมดเลยนะ
เขาดูแบบอมโหมอ่ะและ challenge ในวันนี้ที่จะให้ทีมนักแสดงค่อยๆรักมาทำกับตู้ซ่อนหมีก็เป็น challenge หนึ่งในตำนานของเราเหมือนกันนะคะสำหรับ challenge ท้าตบตอบค่ะนึกออกแล้วเนาะ
นึกออกค่ะ
ก็จะมีกระดิ่งสองทีม แล้วก็แย่งกันตบ ซึ่งคราวนี้เรามีธีมมาธีมในวันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับซีรีส์ดัง
โอ้ เอามากุสแน่
อะไร
นึกว่าธีมต้นไม้มงคล
โอ้ my goodness มากแม่
อะไรนะคะ
โอ้ my goodness
โอ้ my goodness
คือคือตอนแรกอะผมผมก็ฟังหลายทีผมก็
งั้นเดี๋ยวเราไปฟังกติกากันก่อน
เริ่ม
ไปเลยครับ
ไปเลยค่ะกติกาท้าตบตอบ ผู้เล่นจะแบ่งออกเป็นสองทีม ในแต่ละข้อจะมีคำใบ้ที่เกี่ยวข้องกับคำตอบอยู่ เมื่อฟังคำใบ้จบ ผู้เล่นสามารถแย่งกันตบกระดิ่งเพื่อมีสิทธิ์ตอบ หากตอบผิดสิทธิ์จะเป็นของอีกทีมหนึ่งทันที แต่ถ้าไม่มีใครตอบถูกในคำใบ้นั้น จะมีสิทธิ์ฟังคำใบ้ต่อไป ใครตอบถูกก่อนจะเป็นฝ่ายที่ชนะ
ถ้าผมอยากตบอันนั้นได้ไหม
ได้ ผมก็ว่าผมจะตบอันนี้อยู่
หรือถ้าอยากตบอะไรที่ไม่ใช่กระดิ่งก็ได้ เข้าใจกติกาเรียบร้อยนะคะ
ครับผม
พร้อมนะ งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่ม
ซ้อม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 
ไวจริงว่ะไอทีมลองดิ
เออ
ทีมลองดิ
เออ
เอ้ย
อุ้ยเขามี
ซ้อมผมซ้อมเหมือนกันซ้อมเหมือนกันซ้อม
เฮ้ยคุณเจ๋งอะไรคุณเนี่ย
ข้อแรกนะคะ keyword แรก
บีเตรียม
มีต่างชาติด้วยเนาะหนูขอสเปน
แหมพี่แมนจับผมคิดว่าผมตอบได้ไหมพี่
โอเค พร้อมนะคะ keyword แรกคือคำว่าเกาหลีค่ะ
เดาเดา
เดาเดาเดาแหม
เดาโอ้ย
ไม่ได้ดูเลย
เอาเลยแล้วกัน
เอาเลยฮะ
เอาเลย
งงหมดนี้อะไรฮะ
สตาร์ทอัพครับผม
เอ้ยทำไมทำไมถึงคิดถึงเรื่องนี้
เพราะว่าตอนนี้เรามีของ True ซี เจ อยู่นะครับ เรื่อง Startup Thailand นะครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ
ขายของสุด
ๆอันนี้คือมาเรื่องเดียว
แต่ได้สองเรื่อง
และสตาร์ทอัพนะคะ เป็นคำตอบที่
ไม่ใช่
ผิด
เราเราแช่งกันอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ
ถ้าถูกถ้าถูกเนี่ยฮาเลย
เออดิฉันคิดว่าพี่ไปจะเอาเรื่องแมนมาสมาเนาะ
สตาร์ทอัพไม่ mass ตรงไหน
หมายถึงว่าใน Netflix
เป็นฉันมันผิดตรงไหน
ใน Netflix ตอนนี้ Netflix น่าจะเป็นเรื่องฉันจะปั้นราชินีหรือเปล่า
จะตอบใช่ไหม
ไม่ตอบปรึกษาเพื่อนเฉย
คิดว่าไม่น่าจะใช่นะ
แข่งเก่าๆไปเลยไหม
เออ Descendants of the Sun อะไรอย่างงี้ไหม
มันคือเรื่องอะไร The Sun The Sun
เรื่องนี้ไงสาว
เรากลับไป Full House ไหม
ทีแรกทีแรกผมอยากตอบ Full House
เอาแล้วผมไปช่วยเขาทำไม
อยากตอบอยาก
ผมไม่อยากตอบอะไรเก่า
Full House ไปก็ได้พี่ไม่เป็นไรหรอก
Full House ไป แล้วถ้าฉันจะปั้นราชินีมานะเจอ
Full House ทำไมถึงตอบ Full House คะ
ๆผมรู้สึกว่ามัน mass มันตำนานมันเป็นเรื่องแรกๆที่แบบทำให้ซีรีส์เกาหลีมันดังมาก
รุ่นเราน่าจะรู้จักกัน
รู้จักไหม
ไม่ครับ
ไม่รู้จักนะ Full House ใครเล่นน่ะ
เล่นไงเล่นกับซองเฮเกียวและ Full House เป็นคำตอบที่ ผิดนะคะอ่า
บอกแล้วฉันจะปั้นราชินี
keyword ที่สองนะคะ วิ่งค่ะ
โอ๊ยไม่รู้หมดไปแล้ว
วิ่งก็ Squid Game
เออเป็นไปได้
ก็มีวิ่ง
มัธยมซอมบี้ก็วิ่ง
Forrest Gump
อันนั้นภาพยนตร์จ้า
Forrest Gump
Forrest Gump
Forrest Gump จริง
แต่ไม่ใช่ซีรีส์
ค่อยๆรักก็มีวิ่งมันก็วิ่งกันหมดทุกซีรีส์ไม่ใช่เหรอ
ชื่อหนังเหรอ Running
ไม่ได้
กดพี่กดแล้วเหรอ
วิ่งค่ะ
โอ๊ยกดไปแล้ว
ๆมันนี่
กดค่ะ
เรียลิตี้เปล่า
หรือว่ามัธยมซอมบี้
เพราะว่ามันวิ่งหนีเนาะพี่เอาไหมมัธยมซอมบี้ไหม
Survivor มัธยมซอมบี้ค่ะ
หรือ Kingdom เพราะวิ่งหนีซอมบี้เหมือนกัน
วิ่งทุกเรื่อง
ขอตอบว่า
วิ่งสู้ฟัดค่ะ
อีแทวอนคลาสค่ะมัธยมซอมบี้
เพราะว่ามันวิ่งหนีเนาะ
มัธยมซอมบี้ค่ะ เราเขาเรียกว่าไงนะ
ฉีก
ฉีกไปเลย
ไม่คือทำงานกันเป็นทีมจริง ๆ ใช่ไหมอะ
ใช่ได้ได้นะไม่ติด
วิ่งฉากไหนคะ
วิ่งไป
ฉาก
วิ่งไปขายซุป
เออ สั้นอ่ะเออใช่
อะไรสักอย่าง
และ Itaewon Class เป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ ฝั่งค่อยๆรักมา
ให้ choice เรามาแล้ว
Squid Game ไหม
Squid Game มีอะไรนะ
Kingdom Kingdom
Kingdom of Us Day เราแค่ตัด choice ไป
ไม่เราให้ choice ไปไม่ได้หมายความว่ามันจะถูก
ใช่
เฮ้ยแต่ว่าเขาพูดมาแล้วว่า Squid Game ออกบ่อย
เออ Squid Game มันก็ดูวิ่งอ่ะ มันก็
เอาเลยพี่
Squid Game
ได้ละ
ได้ Squid Game ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจเลือก Squid Game
ทำไมนะ เมื่อกี้ทำไมนะ
ก็ถูก criteria นะ เกาหลี
มันมามันอ่าเกาหลีวิ่งใช่
วิ่ง
และ Squid Game เป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ keyword ที่ สาม นะคะ คือคำว่า วัง
รู้แล้ว
อะไรไปกด
รู้แล้ว
อะไร
เป็นกดก่อนเป็นกดก่อน
Kingdom ครับ
ก็มีสิคิงก็วังเหมือนกันเขาตอบไปแล้วนี่ว่าคิงก็วังเหมือนกันเขาตอบไปแล้วนี่ว่า
ทำไมถึงทำไมถึงตอบว่า Kingdom
เพราะว่ามันก็วิ่งหนีซอมบี้เหมือนกันแล้วมันก็เกี่ยวกับ
วัง
วัง
อ่าก็คือเกาหลีวิ่งแล้วก็วังและ Kingdom เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ถูกต้อง
โอ้โห
พี่ใบ
โกงเวอร์
โกง
เดินมาดูเลยค่ะคำใบ้สุดท้ายคือซอมบี้ค่ะ
ตอนแรกคิดว่าอะไร
ใต้ร่มราชินี
ใต้ร่มราชินี
โอ้ยคิดว่าเรื่องนั้นน่ะ
ก็ก็นี่แหละเราก็คือต้องบอกว่าแต่ละข้อเราปูทางมาให้คิดได้หลากหลาย บอกแล้วว่ามันต้องมาถึงแบบคำใบ้แบบไทยๆมันถึงจะแบบชัดเจนนะจ๊ะและข้อแรกนะคะค่อยๆรักได้คะแนนไปก่อน
อยากค่อยๆรักรักรักแต่ไม่ทันตั้งตัว
ข้อที่สองนะคะ keyword แรกคือคำว่า นักเรียนค่ะ
นักเรียนพลังกิฟต์ไหม
กิฟต์แต่ Gifted ดอฮอร์โมนก็นักเรียน
นักเรียนแฟนฉันไหม
อันนั้นเป็นหนัง
อ๋อ
เอาที่แมส mass แบบ mass มากๆยุคนั้นเลยไหมฮอร์โมนวัยวุ่น
ฮอร์โมนวัยวาวุ่นนักเรียนสุด
อ่ะฮอร์โมน
ผมเชื่อเขาครับ
วัยวาวุ่น
ใช่ค่ะในสมัยนั้นนะเจเจ
จ้า น่าหยิกปากมันจริง ฮอร์โมนวัยวาวุ่นเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ สิทธิ์เป็นของฝั่งค่อยๆรัก
ไม่รู้ว่าเอาสักอันนะอยากได้คำใบ้ต่อไปแล้ว
แนนโนะไหม
ไม่แต่เขายังไม่ได้บอกนะว่าไทยเทศหรืออะไร
แฟนฉันไป
นักเรียนแฟนฉันไหม
แฟนฉันไป
ฉันจะเป็นหนังฉันจะเป็นหนังเออแนนโนะแค่นั้น
ชื่อเรื่องเด็กใหม่พี่
ปรากฏถูกเลยนะ
ตอบว่า
เด็กใหม่ครับ
เด็กใหม่นะคะทำไมถึงตอบเด็กใหม่
เพราะว่าเราเคยเล่นแนนโนะด้วย ก็ฝากอีกเรื่องด้วยนะ
และเด็กใหม่เป็นคำตอบที่
บอกแล้วบอก บอกแล้วบอก
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ขอบคุณครับ
ตอบว่าแนนนกดีกว่าจะได้ผิด
คำใบ้ต่อไปคือผู้หญิง คำใบ้ที่สามคือเสาธง
อ๋อ
และคำใบ้ที่สี่คือผมม้า
อ๋อ
อะไรนะ
ข้อที่สองนะคะค่อยๆได้ไปอีกหนึ่งคะแนนค่ะ
ข้อต่อไปเราจะไม่กล้นนะ
อยากค่อยๆรักรักรักแต่ไม่ทันตั้งตัว
ข้อที่สามนะคะคำใบ้แรกนะคะพลังพิเศษ
เรื่องอะไรวะ The Gifted The Gifted ธิดาซาตานหนูรู้แล้ว
ว่าโรงเรียนโรงเรียนชั่วโรงเรียนเลวมีพลังพิเศษไหมพี่
ธิดาซาตานจบ
เกาหลี
จบสีขาว
เกาหลีไปแล้วไทยไปแล้วเนี่ยจะเป็นต่างประเทศ
นี่ว่าฝรั่งแน่นอนอันเนี้ย
ฝรั่งคืออะไรล่ะถ้าสมมติเขาตอบ The Gifted แล้วเขาถูกขึ้นมาล่ะแนนโนะไหม
แนนโนะแค่นั้น
ชื่อเรื่องเด็กใหม่
ปรากฏถูกเลยนะ
ถูก
เพราะอะไรเราเรายังไม่เกิดเรื่องอื่นขึ้นมาเลยงั้นเราตอบเรื่องที่เรารู้ก่อน The Gifted ถ้าสมมติเราตอบเรื่องอื่นมัน
โอเค The Gifted ค่ะ
เชื่อ Instinct เชื่อ Instinct
โอเค The Gifted นะ
ชอบมาก
อ่ะทำไมถึงเลือกตอบเรื่องนี้
มันเป็นพลังอะ
มันมีพลัง
เออชอบมากเป็นซีรีส์ไทยที่สนุกมาก
แล้วเราชอบ The Gifted เป็นคำตอบที่ ผิด
เราไป
ที่เขา
เมืองนอกเลยไหม
Flash Flash นี่นะเป็นพลังพิเศษป่ะ
ก็พลังพิเศษนะ
ก็เป็นซีรีส์ใช่ปะ
เราแบบไปรอคำใบ้ต่อไปไหมแล้วแบบให้
ก็ใช่
ให้พี่เขาแบบพูดไอเดียออกมา
นี่คือนี่คือวิธีการเล่นของเรา
เราขโมยเราขโมยเราขโมยคำตอบ
ตอนแรกผมแรงมากเลยพี่เขาแบบเออให้ให้แบบมาเยอะ
เลยจะตอบว่า
ใช่ใช่
เลยจะตอบว่า
ค่อยๆรักครับ
ตอบไปแล้วนะ
เออตอบไปก่อน
ครับ The Flash
The Flash นะคะอ่าทำไมถึงเลือกตอบ The Flash
เพราะว่า
พลังวิเศษ
เท่ดีครับเท่ดีแค่นี้เลย
เราชอบเราชอบ
เราชอบเราชอบเขาชอบส่วนตัวเขาชอบส่วนตัว
The Flash
แล้วถูก
และ The Flash เป็นคำตอบที่ ผิดนะคะโอเคคำใบ้ที่สองนะคะ โรงเรียน
อุ้ยอยากหนูคิดว่าน่าจะเป็นเรื่อง Stranger Things เพราะว่าตัวหลักในของเรื่อง Eleven อ่ะมันมีพลังวิเศษในการหักสิ่งของ แล้วก็เรื่องเกิดขึ้นที่โรงเรียนด้วยค่ะ
พิกเกนพิกเกน
เดี๋ยวมีแบบเรื่องอื่นบ้างไหม
มีมี
อ่ะเผื่อว่าถ้าเกิดผิดเราจะได้ขอขโมยคำตอบใช่ไหมอ่ะโอเค และ Stranger Things เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
เราถามได้ไหมพลังวิเศษคือตัวตัวละครมีพลังวิเศษหรือในเรื่องเป็นมีพลังวิเศษ
เราบอกไม่ได้
ใบ้แน่เลย
Dark ปะ Dark
Dark แต่ Dark มันไม่พลังวิเศษปะ
อีเรื่องนั้นไง อันนี้ขอ spoil มันมีเรื่องหนึ่งที่เป็นแบบ
แต่ Dark โคตรดี
ที่ตอนจบนางเอกอ่ะนางเอกมันจะมาอยู่ตรงกลางแล้วมันจะมีเพื่อนหลายๆคนอยู่วงกลมแล้วมันก็บินขึ้นไปอ่ะ
ข้าน้อยเชื่อว่าเกินครึ่งในฮอนี้ งง
spoil ไปถึงตอนจบเลยอ่ะ
เออนั้นว่าอะไรนะ Wednesday อะไรนะ
ก็โรงเรียนนะแต่มันเป็นโรงเรียนแบบ มันก็มีพลัง
มันมีพลังวะ
มันไม่มีนี่อีเวนต์เดย์ไม่มี
ไม่มีเหรอ
เออมีแต่มือที่ช่วย
นี่มันมันมีเรื่องนึงอะไอ้มันมันมีชื่อนี้มั้ง
เรื่องอะไรนะ
เหมือนคุณคุณว่ามันมันดัง
เอาเลยเบน
ผมผมว่าชื่อซาบีน่าแต่ไม่รู้ว่าชื่อถูกหรือเปล่าแต่คุณคุณว่ามีช่วงหนึ่งรู้สึกมันมีพลังพิเศษแล้วรู้สึกดังด้วย
เป็นเป็นโรงเรียนใช่เป็นนักเรียนใช่
ไม่รู้
เป็นเป็นโรงเรียนใช่เป็นนักเรียนใช่
ไม่รู้
เอ้า
เลือกที่จะตอบแล้วว่า
เลือกเลือกที่จะตอบแล้ว
Sabrina นะคะ และ Sabrina เป็นคำตอบที่ ผิดนะคะฟังคำใบ้ที่ สาม นะคะ และ keyword ที่ สาม คือคำว่าชุดดำ
ดำ ชุดดำ
เวนส์
นี่ตอบนี่ตอบได้เราเราได้
Wednesday ค่ะ เพราะว่ามันมีทุกคนมีพลังวิเศษหมดเลย แล้วก็เกิดขึ้นที่โรงเรียน แล้วก็นางเอกใส่ชุดสีดำ
เฮ้ยเฮ้ยขโมยเฮ้ยขโมยคำตอบผมว่า
เราคิดได้เหมือนกัน แล้วพี่แมนอ่ะพูดว่า Wednesday เราแบบ
เฮ้ยขโมยคำตอบผมว่า
อยากให้เห็นหน้าเบนนะหน้าเบนมันแค้นมากเลยอะ
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่ามันมีแค่มือไม่มีพลังพิเศษ
เออนั้นว่าอะไรนะ Wednesday อะไรนะ
มันไม่มีนี่อีเวนต์เดย์ไม่มีมีแต่มือที่ช่วย
ต้องเต้นท่า Wednesday ก่อนถึงจะให้ตอบ
เลยแบบว่า Wednesday นะคะ และ Wednesday เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ชีเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าได้มีเพื่อนมี roommate ที่เป็นแบบมนุษย์หมาป่า แล้วก็เป็นเรื่องเกิดขึ้นในโรงเรียน แล้วก็ชีชอบใส่ชุดดำส่วนคำใบ้สุดท้ายก็คือว่าวันพุธ
แต่ของพี่ก็ทำให้ชีงง
มันเชื่อใครไม่ได้นะ เหยียบเข้ามาที่นี่แล้วอย่าไปไว้ใจใคร บอกไว้เลย ก็แบ่งคะแนนให้เขาไปบ้างเนาะเกมมันจะได้แบบสูสีนิดนึง
เดี๋ยวมันจะขาดไป
โอเค และข้อสุดท้ายนะคะ ตอนนี้คือเกมเดิมพันศักดิ์ศรีของตู้ซ่อนหมีมีแค่เสมอกับแพ้
ค่ะ
อ่าฝั่งนี้เราก็แบบ
ลอยลอยตัวแล้ว
ถ้าอยากชนะต้องแบบตั้งใจ
คือ คือถ้าชนะก็คือฝีมือแต่ว่าถ้าเสมอเนี่ยก็คือแบบว่าเออเออเราอ่อนให้
ให้
เกมได้ดูสูสีอะไรอย่างเงี้ย
พร้อมนะคะคำแรกคือคำว่าเกาหลีค่ะ เกาหลีค่ะ
รู้เลยว่าจะมาแนวไหนอ่ะ
ไววะ
อะไรดีอะ
อะไรดีอะไม่รู้ไม่ค่อยได้ดูเลยเกาหลีสตาร์ทอัพอีกรอบไหม
ขอฝากด้วย เกาหลีเกาหลีอันแรกมันมันมันเป็นอะไรนะ
Kingdom
ชื่ออะไร Kingdom
ไม่ไม่น่าจะเข้าวังแล้วไม่น่า
เออไม่น่าเข้าวัง
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นแบบ
Kingdom
รักๆกันแน่เลย
Kingdom ก็ Kingdom ก็เกิดขึ้นในปีแบบใน decade นี้ถูกป่ะ ไม่ย้อนกลับไปก็ต้อง
เราทันสมัยขึ้นมา
นี่เขาวินี่เขาวิเคราะห์เขาตีโจทย์แล้วนะ
น่ารักน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่า The Glory ครับ ผมว่า The Glory ครับ
แย่งหนูหนูตาขีดได้
พี่จะตอบอันนี้เลย
ปัดโถ
ทำไมถึงตอบ The Glory
รู้สึกแบบ
จากการวิเคราะห์ด้วยอัลกอริทึมทั้งหมดแล้ว
คือใช้แบบเก็บสถิติอย่างเงี้ยเหรอ
เก็บสถิติ
เออ แล้วก็เดาเอา
ความน่าจะเป็นไปได้
ก็จริง
และ The Glory เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
ในเมื่อช่วงนี้มันเป็นช่วงของการเลือกตั้ง
ใช่ เพราะฉะนั้นเราจะเอาหนังที่แบบมีพอร์ตเกี่ยวกับเลือกตั้ง
ใช่
นั่นก็คือเรื่อง
Queen Maker
Maker นั่นก็คือเรื่อง
Queen
Maker ฉันจะปั้นราชินี
เอาเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอะไรยังไงอะ
คำว่าราชินีก็หมายถึงว่าเออนายก
เป็นเกมการเมืองเป็นเกมการ
เกมการเมือง
เกมการเมืองใดๆสนุกมาก
และ Queen Maker เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะคำใบ้ที่สองนะคะ
ไม่คืออะไรนะเกาหลีครับ
เกาหลี
keyword คำนี้คือคำว่า ทนายความ ทนายความ ทนายความ
มันมีอะไร
เดี๋ยวกู
มีหลายทนายความอยู่
เฮ้ยความจริงทนายความเยอะมากเลย
Lawless Lawyer
เพราะว่าล่าสุด
อุ้ย
ผมเพิ่งคุยกับพี่
เรากดได้เหรอ
ทนายความ
เรื่องรีบอนริชไป
คืออะไร
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นวินเซนโซ
ยังจำไม่ได้เลยกูเมาว่ามึงเรื่องอะไรวะ
วินเซนโซเป็นทนายความเหรอ
ทนายความเหมือนกัน
ทนายความมาเฟีย
เลยตอบว่า
วินเซนโซทนายความ
ไม่ได้คุยกับกูค่ะ
กูคุยกับมึงวะวินเซนโซไป
ตอบว่าวินเซนโซนะเพราะว่า
คาสโน
เขาก็เป็นทนายความเหมือนกัน
ใช่
อ่าและวินเซนโซเป็นคำตอบที่
ไม่แต่พอแต่พอมาคิดแล้วอะทนายความเยอะมาก
เยอะมาก
มันมีทนายความออทิสติกก็มีใช่ไหม
ใช่ก็เนี่ยเอา
แล้วก็มีแล้วก็มีทนายความที่เกี่ยวเรื่องศาลเด็กอ่ะ
เป็นแบบดราม่าใช่
โอ้ยเรื่องนั้นก็สนุก
เดือดมาก
จูเวนาย
จูเวนาย
ใช่จูเวนายอ่าซึ่งอันนี้คำใบ้ต่อไปคือบูอ่าซึ่งซึ่งตัด choice เลยเพราะว่าทนายที่บูอ่ะมันจะแบบน้อยมีบิ๊กเมาส์มีวินเซนโซมันก็จะตัด choice พวกดราม่าออกไปได้และอันสุดท้ายคือมาเฟีย
วินเซนโซสนุกมาก
โอเคข้อนี้
ผมยังไม่ได้ดู
ตู้ซ่อนหมีตีเสมอได้สำเร็จค่ะ
Rising up to higher
อยากค่อยๆรักรักรักแต่ไม่ทันตั้งตัว
อันนี้คือเรา
เสมอตัวหมายถึงว่าเราเราก็แบบว่าอยากให้เกมมันดูสูสีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้เราก็แบบไม่อยากให้แบบเจ้าบ้านเขาเสียหน้า
ใช่เดี๋ยวมันขาดเกิน
ถ้าไม่พูดเดี๋ยวเด็กข้อเด็กใหม่ตอบว่าแนนโนผิดนะจ๊ะ
อันนี้ก็ทวงบุญคุณกันไปเลย
โอ้ยโอ้ย
ไม่เดี๋ยวเขาก็ทวงบุญคุณนะเวนส์เดย์นะ
อ่ะถามความรู้สึกทีมนักแสดงค่อยๆรักหน่อยเริ่มจากแมนก่อนเลยเป็นไงบ้าง
ก็สนุกมากแล้วผมรู้สึกว่าผมเหมือนช้ามากเลยคนอื่นไปกันเร็วเหลือเกินปึ้ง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 แล้วด้วยความที่มันเป็นซีรีส์เกาหลีก็เลยนึกไม่ค่อยออกว่ามันจะมันจะมีอะไรได้บ้าง
อาจจะไม่ดูแบบทางเอเชียเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เราเป็นคนพูดคนแรกที่พูด Wednesday ออกมาเลย
อันนั้นว่าอะไรนะ Wednesday อะไรนั่นใช่ไหม
เออ
ใช่
เออโดนโดนขโมยไปเลยอ่ะแล้วเป็นยังไงบ้างเบน
สนุกมากเลยครับ รู้สึกแบบ enjoy มากแบบเฮฮาดี
ถามจริงถ้าแค้นแค้นใครสุด
ไอเบีย
มันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นพี่พี่ถามหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
มันก็โทษเขาไม่ได้ เพราะเราไปเชื่อเขาเอง
จริงโอ้เชื่อผู้หลุดทั้งสองข้อนี่ทั้งสองคะแนนก็หยุ่นหยุ่นกันไป
ยันนี้มันร้ายจำไว้จำไว้
มันเนียนมาก มันเป็นมันไม่มีพลังพิเศษป่ะ มันเป็นแค่มือ แล้วพอพอตอนที่พี่เขาตอบนะคือบอกว่าเออมันพลังพิเศษหมดเลยนะ ผมบอกฮะ
แขน
อ่ะถามอัพหน่อยค่ะเป็นไงบ้าง
เอาใหม่สักข้อได้ไหม
รู้เลยว่าเขาเป็นแบบมีพลังเลือดนักสู้มีความแบบเล่นเกมเราต้องชนะอยู่
ไม่ไม่ไม่ก็อย่างที่บอกไปว่าเสมอก็
อ่อนให้เรา
อยากให้อยากให้เกมมันสูสี
เดี๋ยวเขาเสียหน้า
จะได้เป็นเหมือนแบบแมทช์กระชับมิตรอะไรอย่างนี้เนาะเออ
จะได้จะได้จะได้พาพวกเรามาอีก
เพราะว่าจะมาฝากผลงานอะไรบ้างนะคะ
ค่อยๆรัก StepByStep ครับผม
แล้วก็มีเรื่องอะไรอีก
พอแล้ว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 
เดียวถามฝั่งตู้ซ่อนหมีบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างกับ challenge นี้แล้วก็ร่วมงานกับทีมนักแสดงค่อยๆรัก
อยากเล่นอีกอยากเล่นต่อ
อยากเล่นต่อ
สนุกเราว่า energy เราแบบว่าสูสีกัน
สูสีเลยสนุกจอยเวอร์ต้นมักกะลีผลต้นนี้กับแม่บ้านก็เก่งเหมือนกันนะว่า
แต่เดี๋ยวเขาคงจะไล่แม่บ้านออกแล้วให้ยกมักกะลีผลไปทิ้งด้วย
อ่ะเป็นยังไงบ้างคุณเปรมคุณเปรม
เฮ้ยเราต้องการชนะอยู่แล้ว เราต้องการชนะตั้งแต่อยู่ในเรื่องจนนอกจออยู่แล้วผมว่าต้องมีข้อตัดสินนะ
น่าสนใจน่าสนใจ
เก็บไว้ก่อนคราวหน้าเราจะได้กลับมาเจอกันอีก
มีผลงานอื่นจะได้มาอีกเนาะอ่ะโอเคให้ฝั่งนี้ฝากผลงานอีกรอบนึงค่ะ
ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่อง Start Up ด้วยนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ฝากซีรีส์เรื่องค่อยๆรักด้วยครับทุกวันอังคารทางช่องวันห้าทุ่มตรงครับผมแล้วก็
ครับสามารถดูย้อนหลังแล้วก็ดู uncut ได้ที่ วี ที วี นะครับ
ครับผมก็ในทุก week เราก็จะมีแฮชแท็กของทุกๆ week นะครับก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับใน Twitter นะครับผมก็มาช่วยกัน
ปั่นเทรนด์ทวิตให้
ไปด้วยกันไปด้วยกันในทุกๆ week นะครับซึ่งวันนี้เป็น อี พี สี่ ที่เรามาอัดรายการกันเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวพอเสร็จงานทุกอย่างวันนี้ก็จะไปดูด้วยกันอีก
เอ้ยเยี่ยมเลย
ปั่นเลยจบ
จริง
วันนี้ขอบคุณมากๆที่มาตู้ซ่อนหมีโอกาสหน้ายังไงเชิญมาอีกนะคะ
ฝากช่องตู้ซ่อนหมีกับรายการ
ตีซ่อนหมูนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับผมตู้ซ่อนหมี
รายการตี้ซ่อนหมูแต่อันนี้คือตู้ซ่อนหมี
ซ่อนหมู
ตีซ่อน
เป็นไงล่ะงงเลย
เห็นตัวเล็กมาก
โซต้องบอกว่า เราติดตามน้องๆเขาไงตั้งนานแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อุ๊ยวันนี้ผิดฟอร์มมากนะปกติดีดมากพอเจอผู้ชายแบบตัวเล็กเลย
ตัวเล็ก
ใช่จะดีดมาก
โอเค